สวัสดีครับ ท่านผู้ชมคนชอบเหรียญ ทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง คนขายเหรียญ ชาแนล คลิปคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไม่ได้มาซื้อไม่ได้มาขาย นำเหรียญผลิตผิดพลาดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เป็นเหรียญชนิดห้าบาท ของในหลวงรัชกาลที่สิบ เป็นเหรียญผลิตผิดพลาดนะครับ ก็ไปดูกันเป็นแบบไหน นะครับ สังเกตนะครับท่านผู้ชมสังเกต ด้านหน้าจะปกตินะครับด้านหน้านี่จะปกติเหมือนห้าบาททั่วไป นะครับเหรียญนี้ นะครับจะเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ไม่ปกตินะครับด้านหลังเป็นเหรียญผลิตผิดพลาด ทำไมถึงว่าเหรียญผลิตผิดพลาด นะครับดูขอบนะครับ เนี่ยขอบจะเป็นร่อง นะครับ ขอบจะเป็นร่องจะเป็นชั้น นะครับสามชั้น ชั้นที่หนึ่งนะครับจะสูง นะครับตรงนี้นะครับชั้นที่หนึ่งเนี่ยขอบนี้จะสูง แล้วก็ ขอบ ชั้นที่สองก็คือขอบกลาง นะครับชั้นที่สามก็คือขอบ ขอบนี้นะครับ ขอบนี้จะต่ำ นะครับ ก็เป็นร่องนะครับรอบเหรียญเลย นะครับ เป็นร่องรอบเหรียญเลย ที่สำคัญนะครับที่สำคัญเราก็ วิเคราะห์ ว่าไม่ใช่เหรียญตกเครื่องแล้วโดนหมุนแน่นอน เป็นเหรียญผลิตผิดพลาด จริงๆก็ดูนะครับ เหลี่ยมด้านหน้าจะไม่เสียเลย นะครับถ้าเหรียญตกเครื่องเนี่ย เหลี่ยม ขอบนะครับจะเสีย จะเหมือนกันกับด้านหลังแบบนี้นะครับถ้าเหรียญตกเครื่อง นะครับ เราก็ วิเคราะห์แล้ว ไม่ใช่เหรียญตกเครื่องแล้วโดนหมุนเราก็เก็บ เพื่อ เป็นกรณีศึกษาให้กับ เอฟ ซี ได้ดู นะครับ ถ้าใครต้องการนะครับอยากจะสะสมเหรียญแบบนี้ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะโทร เบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า สอง หก หก หรือว่าจะทักมาทางไลน์ก็ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าหก เจ็ด ไอ้ศูนย์เก้าหกหนึ่งสามเจ็ด ศูนย์เก้าหกหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามแปดเจ็ด นะครับก็ก็ลองทักมาดูนะครับพูดคุยตกลงเรื่องราคากัน นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ